ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาที่จังหวัดปทุมนะคะเขาบอกว่าที่จังหวัดปทุมอ่ะมีอยู่ร้านหนึ่งขายข้าวแกงแค่10 บาทเองวันนี้เราก็เลยพาคุณผู้ชมอ่ะมาบุกที่ร้านของเฮียตั้มนี่ค่ะเขาบอกว่าเฮียตั้มแกง10 บาทตัวเบอร์เริ่ม แล้ว10 บาทจริงๆนะแล้วของเขานี่คือแบบว่ามีคุณภาพแล้วก็ที่สำคัญอร่อยด้วยถ้าเราสังเกตดูคนที่มาทานที่เนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ขับรถคันใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะ เนี่ยมอไซค์แก๊ปอะไรก็มากันลูกค้าในร้านเต็มมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหาเฮียกันเฮียกำลังตักอาหารอยู่ตรงนู้นค่ะ เหมือนเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่อนุสาวรีย์นับถ้วยจ่ายเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะ10 บาทมาเร็ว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 
ถาดหยิบแกงตั้งโต๊ะได้เลยนะพี่นะ เยอะๆไปเลยครับผมกินให้อิ่มไม่มีกำลังต่อสู้หาเงินเลี้ยงครอบครัวครับ
วันนี้
ครับผม
เราอยู่กับเฮียตั้ม
ครับผม
ข้าวแกง10 บาทต้องถามเฮียก่อนว่าที่ไปที่มาของข้าวแกง10 บาทเนี่ยค่ะ
ครับ
มันคืออะไรยังไง
คือวัตถุประสงค์แรกๆก็คือหลักๆก็คือที่เปิดมาก็หนึ่งก็คืออยากให้พี่น้องชาวปทุมธานีและแวกใกล้เคียงอยากจะช่วยเขาในเรื่องของลดรายจ่ายก่อนนะเพราะว่าเราเจอเศรษฐกิจมา2 ปีแล้ว
ค่ะ ช่วงโควิดใช่ไหม
โควิดมา2 ปีแล้วผมเองก็เจ็บหนัก
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่เจ็บเจ็บหนัก
เฮียทำอะไรมาก่อนหน้านี้ก่อนจะมาขาย
โอ้มีหลากหลายธุรกิจที่ทำก็ต้องเจ็บหนัก
เฮียบอกว่าขายบ้านไปหลายหลังแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้เราก็เลยมาทำเป็นอาหารสำหรับคนปทุมในราคาย่อมเยาคือราคา10 บาท
ใช่ครับ
ตรงเนี้ยมัน cover กับค่าใช้จ่ายของเราไหมด้วยวัตถุดิบที่เฮียใช้อ่ะมันเป็นของดีนะคะคุณภาพเนี่ยอย่างตัวมะระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผมอย่างไก่อย่างเงี้ยอย่างโลเต้าเจี้ยวอย่างพะแนงหมูอย่างเงี้ย
ใช่ไก่นี่ก็เนื้อ ค่ะ
หมูก็ปาไปโลละ200
ใช่หมูก็แพง
210ไปแล้ว ใช่ไหมครับคืออยากให้เขาได้กินและมีกำลังไปหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
ครอบครัวว่ายังไงเฮียมาทำอย่างเงี้ยถ้วยละ10 บาทถ้วยละ10
ครอบครัวก็เห็นด้วยเจ๊ก็เห็นด้วยอยู่ครับ
ร้านอันนี้เพิ่งเปิดมาเมื่อวันที่ 31 พฤษภา
เมื่อวัน ใช่ครับใช่ครับ
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะเฮีย
ก็ดีขึ้นครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อย
ดีใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ที่แมมเห็นน่ะคนขับรถเล็กรถใหญ่ก่อสร้างเขาก็มาทานกันนะที่เนี่ย
ๆใช่ครับนี่แหละครับคนที่อยู่เบื้องหลังของเราจริงๆถ้าไม่มีก่อสร้างไม่มีทางครับที่เจริญไม่มีทาง
มีไหมเฮียที่แบบว่าบางคนมาแล้วนี่ขนาดเราขายแบบ10 บาทช่วยในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ช่วงโควิดแบบนี้ข้าวของแพงหมดเลยรายจ่ายเพิ่มขึ้นแต่เงินเดือนทุกคน
ครับ ก็มี
ค่าครองชีพมันเท่าเดิม
ครับ
มีไหมที่เขามีแล้ว
ก็
ไม่มีเงินจ่ายไม่มีเงินซื้อขนาดขาย10
มี
บาทแล้วอะ
มี มีมีครับมีเราก็ให้
มีเหมือนกันนะส่วนใหญ่เขา
เขากินเขามากันสองคนพ่อลูกอย่างเงี้ยบางครั้งอุ้มมาอย่างนั้นแม่อุ้มมาอย่างเงี้ยเขาไม่มีตังค์เราทำไงได้ล่ะ
มากันยังไงอะคะ อ๋อสองคนพ่อลูก
เราขายอาหารเราให้ทานเขาดีกว่า อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ คนปทุมที่นี่ว่ายังไงกันบ้างคะเนี่ย
ก็ยังไม่รู้ว่าคนปทุมว่ายังไงแต่สำหรับผมมองเห็นผู้คนมากินเขาบอกว่าเขาโอเคหมด
แต่อาหารเฮียอร่อยนะ
เขา ก็พอกินได้ไหม
กินได้เลยไม่ใช่ว่าพออันนี้กินได้เลยขายได้กินได้
อือหืออือหืออือหือ อย่างนี้แกงอย่างถามคุณแหม่มก่อนอย่าง
อันนี้แกงเทโพหมูสามชั้น
หมูสามชั้นลองเช็คตลาดดูวันนี้
หมูราคา
ตลาดขายหมูโลเท่าไหร่
200 กว่าบาท
สาม อ้าวนั่นแหละพริกแกงเท่าไหร่ไอ้ผักบุ้งเท่าไหร่ใช่ไหมกว่าจะมาเป็นหนึ่งแกงมันต้นทุนเท่าไหร่แต่ถามว่าผมก็มีวิธีจัดการต้นทุนอยู่ของพวกนี้
ใช่ อืมผักบุ้ง อ๋อก็มีวิธีการจัดการอย่างเงี้ย10
ใช่ครับ
บาท
ใช่ครับ
แล้วก็จะตักตั้งเอาไว้แล้วก็ให้ลูกค้ามาหยิบ
ใช่ครับ ใช่ช่วงเที่ยง
เองบริการเอง
ช่วงเช้าคุณแหม่มมาก็จะไม่ได้คุยกันอย่างนี้หรอกครับถ้าช่วงเช้าตั้งผมเปิดแต่6
อ่าคนจะเยอะ
โมงถึงบ่าย 2เนาะประมาณช่วง7
ค่ะ
โมง8 โมง9 โมงเนี่ย
อืม
มันจะเต็มไปหมด
มันจะเต็มข้าวนี่คือ
จานละ 10 บาทตักไปเลย
ตักเอง
กินไม่พอตักไปเลยเมื่อเช้ามาคนหนึ่งมีแกง3ถ้วยข้าว4
กินไม่พอ
จาน
อืม
เขาบอกว่าขอบเขาผมเก็บตังค์เสร็จเขา40 บาทสุดท้ายเขาบอกว่าขอบคุณเฮีย
อืมอืม ลูกค้าก็ทยอยกันมาเยอะมากเลยนะเฮีย
ก็จะเป็นวันนี้ครับถ้าเป็นวันเสาร์ยิ่งถ้าเป็นเมื่อวานเนี่ยร้านแตก
ร้านโหยแน่นเลยใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับเมื่อวานนี้ร้านแตกเลย
แล้วอย่างอันพวกวัตถุดิบอันนี้เฮียต้องไปจับจ่ายซื้อเองใช่ไหมคะต้องไปดู
ครับ ผมไปจัดใช่ครับไปดูเองไปดูเองไปเลือกเอง
อืม
ก็มีซัพพลายเออร์อยู่หลายๆตัวอย่างกลุ่มผักอย่างกลุ่มเนื้อสัตว์อย่างพวกพริกแกง
ค่ะ
เราก็ต้องคุยได้ว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเราทำอย่างนี้นะถ้าร้านไหนไม่โอเคเราก็ไม่ว่ากันคือเรามันคนธุรกิจมันค้าขายคนใช่ไหมครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่าค่ะ อืมไข่ก็เป็นฟองนะเป็นฟองแบบว่าเป็นไข่จริงๆค่ะเป็นไข่กลมๆเป็นฟองอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นอย่างนี้เขาก็เป็นไข่เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งก็ถาดหนึ่งก็เดี๋ยวนี้ก็135 140
ใช่ มันก็ไม่ได้ดูว่าจะเล็กเกินไปหรือจะใหญ่เกินไปมันก็พอดีกินหนึ่งคน
ยัง เดี๋ยวคุณแหม่มต้องไปลองชิมดู อย่างไข่พะโล้เนาะต้องไปลองชิมดูว่าเออ
ได้ เนี่ย ใช่
รสชาติเรากลมกล่อมไหมอร่อยไหมคุ้มค่า
เนี่ยค่ะ10 บาท
เงิน10 บาทไหม
ได้แล้ว ใช่ คุ้มนะเฮียดูดีพวกวัตถุดิบมาตรฐานเขาแบบดีอ่ะไม่ได้แบบว่า
ครับ
อะไรนะคือแบบเขาใช้ของดีเลยอ่ะ
ครับ
มะระก็เป็นชิ้นเป็นชิ้นเต็มหมูไส้ก็เต็มใช่ไส้เขาก็เต็มไก่ก็เป็นชิ้นชิ้น
มันจะไส้แบบ หมูสับเนียนๆใช่ครับหมูสับเนียนๆนั่นแหละครับ
คือ
นี่โหลเต้าเจี้ยวก็เต้าเจี้ยว
ใช่
หมูบดกิโลละ 190 อย่างเงี้ย
เป็นชิ้นนี่คือไก่นี่เป็นชิ้นเป็นเนื้อนะไม่ใช่ว่ากระดูกนะ
ใช่ครับ อันเนี้ย
มีเนื้อเต็มด้วย
เนี่ยคุณแหม่มดูดิ
ใช่แล้วเครื่องคือเขาใส่เต็มอ่ะใส่ครบหมดอ่ะ
ไม่ห่วงครับไม่ห่วงก็ทำเหมือนราคาดีอะครับ
โอ้ อืม
ไม่ห่วง
แล้วอย่างเงี้ยเวลาเราจะซื้อกลับอะคะถ้าสมมติเราซื้อกลับ
เราซื้อกับผมขอค่าถุงอีก10 บาท
อ๋อก็คือถุงละ20 บาท
ก็ตัก แต่ ปริมาณจากถ้วยละ10ก็เพิ่มปริมาณขึ้นนะ
อ๋อสองถ้วยรวมกัน
ใช่ครับประมาณนั้น
ประมาณนี้
แล้วขอค่าถุงไว้นิดนึงเพราะว่าต้นทุนสูงก็สูงพอสมควรชั่วโมงนี้
อืม อืม
ยัง
น้ำฟรีค่ะดื่มฟรี
ใช่ครับ
บริการตัวเอง
ใช่ครับ
แล้วอย่างที่นี่เช่าไหมคะเนี่ย
เดิน เช่าครับก็เนี่ยก็ได้โอกาสจากเจ้าของที่นี่ด้วยแหละฮะเพราะว่าคุยเจ้าของก็เป็นคนใจดี
เช่า อ
ก็เห็นโอกาส
ืม
ขอเจรจาต่อรองเฮียเจ้าของร้านเขาก็ลดให้อยู่แล้ว
เฮียเขาจ่ายตังค์หรือเปล่าอ๋อลูกค้าเพิ่งมา
อือฮึ
เนี่ยเขาก็ทยอยทยอยกันมานะคะ
เลือกได้เลยนะครับเลือกได้เลยนะครับถ้วยละ10 บาท
ถ้วยละ10 บาท อร่อยค่ะ คนเขาก็ทยอยกันมาเรื่อยๆอ่ะพนักคนทำงาน
เอามื้อเที่ยงก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้11โมงเนาะประมาณ11 โมง11 โมง
ใช่ 11 โมง
ก็เที่ยงก็จะแน่นถึงบ่าย
อันนี้เราจะขายไปจนกว่า
ก็บ่ายสองก็หมดแล้วครับ
ไปสองหมดเราจะทำนานถึงขนาดไหน
ไม่ถึงบ่ายสองก็ ลองดูครับคุณแหม่มเพราะว่าตอนนี้เรายังควบคุมต้นทุนเราได้อยู่แต่ถามว่าสิ่งที่ผมกลัวนะกังวลก็ถามว่ากลัวแบกบุญไม่ไหวอย่างเนื้อหมูมันขึ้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 นทุกวันใช่ไหม
ใช่หมูมันแพงใช่ค่ะ
อย่างต้นทุนเนื้อสัตว์นี่มันขึ้นขึ้นทุกวันอย่างเครื่องปรุงอาจจะยังคุมได้
น้ำมันก็แพง
แล้วอย่างเงี้ยบางวันเราไปซื้อมาบางครั้งบางวันถุงหนึ่ง150บางวัน240
อื
ขึ้นขนาดไหนอะจาก150
โอ้มันก็ขึ้นถ้าเป็น 250ก็เพิ่มอีกตั้ง100
ใช่ไหม ใช่ครับ
โอ้ยเพิ่มเป็นเท่าตัว
แต่บางครั้งก็ คนกินน่ะมันมีกำลังใจไปทำงานมาเลี้ยงครอบครัว
อืมอืม
คุณแหม่มไม่เข้าใจถ้ายังไม่โดนโควิดกระทบ
อืม
นึกออกไหมบางคนน่ะเห็นน้ำเราเห็นหมดแล้ว
บ้านหมดรถหมดธุรกิจพังหมดไม่เหลืออะไรบางทีครอบครัวแตกแยกกันไม่เหลือ
ใช่ครับ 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 ครับก็คือเป้าประสงค์ผมก็คืออยากให้พี่น้องชาวปทุมนะครับ
เพราะว่าธุรกิจ ค่ะ
และละแวกใกล้เคียงนี้คือช่วยลดรายจ่ายเขาแต่ถามว่าเราไม่ได้ดีนะ
อืม
เราไม่ได้มีธุรกิจดีนะแต่เราก็โดนเหมือนกันแต่เราเห็นว่าเฮ้ย
อ่าค่ะ แต่เราก็อยากช่วย
ใช่เราค้าขายอยู่นี่มา2 ปี 3 ปีแล้วเราเห็นว่าเฮ้ย ด้วยสภาวะอะไรมันลดลง
อืมค่ะ
การจับจ่ายซื้อของมันลดลงคนไม่มีตังค์แล้ว
แต่ถือว่ากระแสตอบรับโอเคนะเฮียนี่สิคนก็ทยอยมากันเยอะนะเฮีย
ก็ดูไหมเต็มร้าน
ไม่ได้มีแต่แบบว่าคนที่แบบทำงานใช้
ไม่ครับ
แรงหรือว่าขับมอไซค์นะรถใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะที่มากันเนี่ย
คุณแหม่มบาง วันก่อนผมเห็นขออนุญาตนะไม่ได้มูลี่นะ
นะคะ
เอาผัดก็มา ไข่เย็นก็มา
อืม อืม
กิน
คนขับรถหรูๆเขาก็มากัน
ใช่ครับใช่ครับ
เรียกว่าตอบโจทย์นะถือว่าได้ทำบุญไปด้วยเนาะเฮียเนาะ
เอาผัดมา ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็คือเป้าประสงค์หลักกันแหละครับ เป้าประสงค์รองก็คุมต้นทุนให้อยู่อย่างเงี้ยครับ
อันนี้เปิดขายทุกวัน
เปิดขายทุกวันครับผมก็เดี๋ยวให้เซตกันอีกสักเดือน2 เดือนแล้วก็ดูว่าดูว่ากลัวพนักงานจะไม่ไหวเพราะว่าอย่างคุณแหม่มเราเห็นขายแกง วันละ1,000 2,000ถ้วยนี่มันก็เหนื่อยนะ
อืม
ล้างจานเพราะว่าล้างจานเราก็ยังดีหน่อยเราใช้เครื่องอะ
แล้ว คำนวณไหมคะว่าเราทำอันนี้กี่หม้อ กี่หม้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องคำนวณเหมือนกันใช่ไหมคะ
คำนวณครับคำน วณครับเพราะว่าถ้าไม่คำนวณเรา ต้องขายบ้านอีกแล้วล่ะ
<laughs> ช่วยเขาแต่เอ็นเราขาดบ้างประมาณนั้น
<laughs> ทองไม่ ใช่ทองเราขายจะหมดแล้วครับขายจนหมดแล้ว
แล้วถ้าเกิดใครสนใจอยากจะแวะเวียนมาทาน
ครับเชิญได้เลย
ร้านเฮียอยู่ตรง ไหนนะคะตรงเส้น
ก็คือร้านผมก็คือ จะอยู่ตรงหน้าบิ๊กซีปทุม
ค่ะ
นะถ้าใครมาไม่ถูกก็พิมพ์Google เฮียตั้มแกง10 บาทนะฮะหรือไม่งั้นก็
เฮียตั้มแกง10 บาท
Google Map เฮียตั้มแกง10 บาทมาถูกแน่นอนครับ
อ่า ค่ะ ก็มาถึงก็จะมาเจอเฮียอยู่ที่ร้านทุกวันแกก็จะมายืนหน้าที่ตักใส่ตามถ้วย
ใช่ครับ ใช่อยู่ที่ร้านทุกวัน ใช่ครับผม
บริการให้
ได้ครับถ้าไม่มีภารกิจด่วนจะได้เห็นกันครับจะได้เจอกันมา กินกันเยอะๆนะครับผม
มาอุดหนุนกันใช่ค่ะ ราคาถูกย่อมเยาของถูกมีจริงนะคะ ของฟรีก็มีนะเฮียบอกว่าถ้าเกิดไม่มีเงินทานอะไรอย่างเงี้ยเอาที่แบบลำบากจริงนะไม่ใช่แบบว่า
เอาที่ลำบากจริงๆเอาที่ลำบากจริงๆ
ใช่ เอาที่ลำบากจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเราถือโอกาสแบบเนี้ย
ใช่ครับเอาที่
มาหลอกลวงเขาหรืออะไรแบบนี้
ใช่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 บางครั้งก็
อันนั้นไม่ควรนะคะ
รายละเอียดมันมีเยอะบางครั้ง
ใช่
อย่างเราแจ้งเลขที่บัญชีมี
มีไหมเฮีย มีเหมือนกันเหรอแบบนี้มิจฉาชีพคนหรอ
ชั่วโมงนี้เราเข้าใจ ชั่วโมงนี้มาทานเต็มที่ไปปุ๊บเหมือนจะโอนตังค์ใช่ไหม
อ่า
ไม่โชว์สลิปก็ไปแล้ว
อืม ก็ถือว่าทำบุญไปอีกใช่ไหมเฮีย
<laughs> เดี๋ยวจะแบกบุญไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะเดี๋ยวเฮียตักใส่
เนาะ ได้
เหมือนเดิมนะคะ
คุณแบบกินข้าวก่อนเลยเนาะ
ได้ค่ะเฮียขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ10
ครับครับสวัสดีครับ
บาทนี่คือกินได้แค่คนเดียว นี่ค่ะ ดูสิเนี่ยน่ากินมาก
หมดแล้วเราก็ตักเพิ่มได้ใช่ไหม
ใช่นี่ค่ะ10 บาทเห็นไหม ถูกมากที่นี่ค่ะ
อยากถามเฮียว่าเอากลับบ้านได้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้
แล้ว ของของเขาก็ดีนะคะคุณภาพ
เฮียแล้วซื้อกลับบ้านได้เปล่า
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกลับบ้านขอค่าถุง10 บาทเป็น20
อ๋อ ซื้อกลับบ้านถุง 20 บาทค่ะ
เดี๋ยวมาคุยกัน
แล้วก็วัตถุดิบเขาคุณภาพใช้ของดีนะคะเนี่ย10 บาทไม่ใช่ดูแบบว่า ไม่ดีนะ
ตรงนี้
เดี๋ยวชิมก่อน อืม อร่อยพี่ อร่อย
พี่ว่ารสชาติใช้ได้นะแบบนั้นมันก็เหมือนข้าวแกงที่แบบซื้อขายทั่วไปนะ
นี่ ใช่ มันก็เหมือนข้าวแกงทั่วไป แต่ว่าเขาขายแค่ถ้วยละ10 บาท อยากกินเมนูไหนหยิบได้เลย เพราะว่าเจ้าของร้านเขาจะตักใส่ถ้วยเล็กๆๆๆแบบนี้ค่ะวางไว้ แล้วก็ข้าวเราตักเองได้ค่ะ คือข้าวนี้เราเติมได้ไม่อั้น ก็คือพยายามตักแล้วก็ทานให้หมดอะค่ะเนาะอย่าให้เหลือเฮียเจ้าของร้านเขาบอกมา อร่อยนะ อร่อย
ตั้งแต่ร้านนี้เปิดมาก็คือ ค่าใช้จ่ายก็ลดลงมาค่ะ เพราะว่า ของเขา ขายถูกอะค่ะ ชามละ10 บาทก็เรา หาได้น้อยแล้วก็มากินแบบนี้มันก็ประหยัดขึ้นไปอีกเยอะอะค่ะ